นำเสนอโดย Man City Fan Thailand คนโปรด KDB นอกเหนือจากตัวเอง เควิน เดอะบรอยน์ เลือกบรูโน่ แฟร์นันด์ จอมสร้างสรรค์เกมดีสุด เควิน เดอะบรอยน์ ระบุ นอกจากตนแล้วนั้น บรูโน่ แฟร์นันด์ ก็ถือเป็นกองกลางจอมสร้างสรรค์เกมในพรีเมียร์ลีกที่ตนชอบมากที่สุด หากต้องเลือกระหว่างบรูโน่ มาร์ติน โอเดการ์ด และเจมส์ แมดดิสัน ส่วนเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดระหว่างเวอร์จิล ฟานไดค์ ติอาโก ซิลวา และริซานโด มาร์ติเนส นั้นเขาเลือกกัปตันทีมลิเวอร์พูล เควิน เดอะบรอยน์ มิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เลือกให้บรูโน่ แฟร์นันด์ ดาวเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นกองกลางประเภทจอมสร้างสรรค์เกมการเล่น ที่เขาชอบดูมากที่สุดในบรรดาทีมของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหากไม่นับรวมตัวเอง ทั้งนี้ล่าสุดเดอะบรอยน์ร่วมกิจกรรมของ Sky Sports สื่อกีฬาของอังกฤษ โดยช่วงหนึ่งเขาถูกขอให้เลือกกองกลางจอมสร้างสรรค์เกมที่ชอบมากที่สุดหากไม่นับตัวเอง ระหว่างบรูโน่ มาร์ติน โอเดการ์ด และเจมส์ แมดดิสัน ซึ่งดาวเตะเบลเยียมก็เลือกบรูโน่มาเป็นอันดับหนึ่ง โดยที่โอเดการ์ดกับแมดดิสันได้ที่ 2 กับ 3 ตามลำดับ ซึ่งเขาพูดเกี่ยวกับดาวเตะโปรตุเกสว่า ผมคิดว่าเขาเป็นเครื่องจักรสร้างสรรค์เกม เขาอยู่ในจุดนั้นอยู่เสมอ เขายังเล่นแบบเสี่ยงๆหลายหนด้วย ซึ่งผมชอบมากๆ และแน่นอนว่าเขาเองก็กำลังทำได้ดีเช่นกัน นอกจากนี้ เดอะบรอยน์ ยังถูกขอให้เลือกเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกระหว่างเฟอร์จิล ฟานไดค์ ติอาโก ซิลวา และริซานโด มาร์ติเนสอีกด้วย ซึ่งเขาก็ให้ฟานไดค์เป็นเบอร์หนึ่งต่อด้วยซิลวากับมาร์ติเนส โดยเขาอธิบายถึงคำตอบด้วยว่าเขามีทุกอย่างเลย แน่นอนว่าผมรู้จักเขาดี และเขาเล่นได้ดี ทั้งเท้าขวาและเท้าซ้าย มีส่วนสูงที่ดี มีความเร็วที่ยอดเยี่ยม และมีความเป็นผู้นำ ติอาโก้เองก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยม แต่ผมคิดว่าเฟอร์กิลมีดีกว่านิดหน่อย และนี่ก็เป็นคำบอกเล่าจากเควิน เดอะบรอยน์ว่ากองกลางที่ดีที่สุดที่เขาชอบ นอกจากตัวเองแล้วก็คือบรูโน่ แฟร์นันด์ นักเตะสังกัดคู่แข่งแห่งเมืองแมนเชสเตอร์นั่นเอง 2 กูรูฟันธงพรีเมียร์ลีกวีค 3 แมนยูควงแมนซิตี้ใสลิเวอร์พูลสลบแน่ แคปไว้ดูเลยจะแม่นหรือเปล่า คริส ซัตตัน และพอล เมอร์สัน 2 กูรูเมืองผู้ดี ฟันธงพรีเมียร์ลีก เชื่อทั้งแมนซิตี้ อาร์เซนอล และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเก็บ 3 คะแนนไม่ยาก ส่วนลิเวอร์พูลถึงขั้นแพ้เลย คริส ซัตตัน อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ปัจจุบันผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับ BBC Sport แสดงทัศนะถึงศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 3 ของฤดูกาล 2023-2024 โดยเชื่อว่าแมนซิตี้จะบุกไปถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดขาดลอย 4-0 ส่วนอาร์เซนอลจะเปิดบ้านทุบฟูแล่ม 3-0 ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-1 ด้านลิเวอร์พูลจะออกไปแพ้นิวคาสเซิล 1-3 โดยทัศนะของซัตตันให้ไว้มีดังนี้ ในเกมวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม เชลซีจะชนะลูตันทาวน์ 3-0 และเกมวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม บอร์นมัธแพ้สเปอร์ 1-2 อาร์เซนอลจะชนะฟูแล่ม 3-0 เบรนท์ฟอร์ดชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 เอเวอร์ตันเสมอวูฟแฮมตัน 1-1 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-1 และไบรตันจะชนะเวสต์แฮม 2-0 วันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม เบิร์นลีย์แพ้ให้กับแอสตันวิลล่า 1-2 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับแมนซิตี้ 0-4 และนิวคาสเซิลจะชนะลิเวอร์พูล 3-1 ขณะที่พอล เมอร์สัน อดีตกองกลางอาร์เซนอลที่ปัจจุบันผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับสปอร์ตสกีดามองตรงกันว่าแมนซิตี้ อาร์เซนอล และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเก็บ 3 แต้มได้ไม่ยาก ส่วนนิวคาสเซิลจะชนะลิเวอร์พูลเช่นกัน ในส่วนของทัศนะของเมอร์สัน โดยเขาให้ไว้มีดังนี้ ในเกมวันศุกร์เชลซีจะชนะลูตันทาวน์ 3-0 เกมวันเสาร์บอร์นมัธเสมอสเปอร์ 2-2 อาร์เซนอลชนะฟูแล่ม 3-0 เบรนท์ฟอร์ดชนะคริสตัลพาเลซ 3-1 เอเวอร์ตันชนะวูฟแฮมตัน 1-0 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-1 ไบรตันชนะเวสต์แฮม 2-1 ส่วนในเกมวันอาทิตย์เบิร์นลีย์จะชนะแอสตันวิลล่า 2-1 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้พ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-3 นิวคาสเซิลชนะลิเวอร์พูล 3-1 เรียกว่า2กูรูก็ฟันธงไปในทิศทางเดียวกัน ว่างานนี้3ยักษ์ใหญ่อย่างแมนซิตี้อาร์เซนอลและแมนยูจะชนะแน่ๆส่วนหงแดงนั้นถึงขั้นให้แพ้พ่ายเลยนะครับยังไงเราก็มารอดูกันนะครับว่าทั้งสองท่านนี้จะแม่นขนาดไหน ชีวิตมีแต่ฟุตบอล มือขวายันเป๊ปศึกษาฟอร์มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแม้นอนพักฟื้นหลังผ่าตัด หวนมาลีโยผู้ช่วยผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยเป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่สมองเพชรยังคงทำงานโดยทั้งดูและศึกษาฟอร์มการเล่นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคมนี้แม้อยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายจากการผ่าตัด เป๊ป กูดิโอลามีอาการปวดหลังอย่างรุนแรงมาสักระยะแล้วก่อนที่จะเดินทางกลับไปนครบาร์เซโลนาประเทศสเปนเพื่อเข้ารับการผ่าตัดฉุกเฉินโดยนายแพทย์มิเรีย อิยูเอกาคาดว่าจะกลับมาคุมทีมข้างสนามได้หลังผ่านช่วงเบรกทีมชาติในเดือนกันยายนนี้ แม้ว่าช่วงนี้กุนซือชาวสเปนจำเป็นต้องพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายในบ้านเกิดและส่งมอบงานการคุมบังเหียนให้กับลีโยที่จะต้องนำทีมปะทะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แต่กระนั้นเจ้าตัวก็ยังไม่ยอมนอนอยู่เฉยๆเนื่องจากเขายังคงอยู่กับการศึกษาผลงานของคู่แข่งเพื่อจะได้เป็นข้อมูลให้กับมือขวาของเขาไปใช้งานในช่วงเกมสุดสัปดาห์นี้ ลีโยกล่าวว่าแน่นอนว่าเป๊ปอยู่ที่นั่นเสมอมีการติดต่อกันอย่างต่อเนื่องตอนนี้เขากำลังดูวิดีโอของเชฟฟิลด์สิ่งสำคัญก็คือสุขภาพของเขาแต่มันไม่ได้หยุดเขาจากสิ่งที่เขาเป็นเขายังโฟกัสอย่างเต็มที่กับแมตช์นี้เขาบอกเราว่าการผ่าตัดสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเขาจำเป็นต้องใช้เวลาเพื่อพักฟื้นร่างกายเขารู้สึกดีผมมีความสุขที่เห็นเขาทำในเรื่องที่ถูกต้อง ขณะเดียวกันลีโยยอมรับว่ากูดิโอลาอยากพูดคุยแบบตัวต่อตัวมากกว่าวิดีโอคอล เป๊ปอยากเจอแบบตัวต่อตัวดังนั้นผมจะจัดการเรื่องนี้เองเราไม่ใช้ video conference เพราะเขาไม่อยากทำแบบนั้นเขาอยากเจอหน้าจากนั้นก็ถ่ายทอดข้อความที่ต้องการบอกเป๊ปกำลังทำงานของเขาและเราจะพูดคุยกันในเรื่องนี้ ลีโยซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นมือขวาแทนมิเกล อาร์เตต้าเมื่อปี 2020 ระบุเอาไว้ อยากได้ต้องกล้าทุ่ม วูฟปัดข้อเสนอแรกแมนซิตี้ซื้อมาติอุส นูเนส แมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหงายเงิบหลังวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ปฏิเสธข้อเสนอจำนวน 47 ล้านปอนด์หรือราว 2,068 ล้านบาทเพื่อขอซื้อตัวมาติอุส นูเนสเพลย์เมเกอร์ชาวโปรตุเกส ทัพเรือใบสีฟ้ากำลังมองหากองกลางคนใหม่มาร่วมทัพหลังจากที่พวกเขาประสบปัญหาในตำแหน่งนี้เนื่องจากเควิน เดอะบรอยน์ต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บหลายเดือน ขณะที่อินคลายกุนโดกันก็ย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้ว ช่วงที่ผ่านมาทีมของเป๊ป กูดิโอลาล็อกเป้าลูคัส ปาเกต้ามิดฟิลด์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแต่ต้องล้มเลิกแผนดังกล่าวเนื่องจากนักเตะโดนสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA และสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าสืบสวนเกี่ยวกับการเล่นการพนันด้วยเหตุนี้แมนซิตี้จึงเบนเข็มไปที่นูเนสซึ่งเป๊ปชื่นชอบผลงานอย่างมากหลังเคยโชว์ฟอร์มเด็ดตอนเล่นกับสปอร์ติ้งริชมอนด์ในเกมที่ปะทะกับพวกเขาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปีก่อนจากนั้นก็ย้ายมาค้าแข่งกับหมาป่า The Telegraph สื่อดังในอังกฤษรายงานว่าข้อเสนอแรกจำนวน 47 ล้านปอนด์แมนเชสเตอร์ซิตี้ยื่นให้วูฟพิจารณาเพื่อปล่อยนูเนสมาเล่นในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมโดนปฏิเสธยังไม่มีเยื่อใย อย่างไรก็ตามสโมสรที่ประแชมป์ซีซั่นล่าสุดพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอใหม่อีกครั้งในเร็วๆนี้ ทั้งนี้วูฟเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ต้องการขายนักเตะชั้นนำของทีมออกไป โดยก่อนหน้านี้พวกเขาปล่อยตัวราอูล ฮิมิเนสให้กับเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม 5.5 ล้านปอนด์ รูเบน เนเวสย้ายไปเล่นกับอัลฮิลาล 47 ล้านปอนด์ คอนเนอร์ โคดี้ซบเลสเตอร์ซิตี้ 7.5 ล้านปอนด์ และนาธาน คอลลินย้ายไปเบรนท์ฟอร์ด 23 ล้านปอนด์ งานนี้แมนซิตี้ก็คงยังไม่ล้มเลิกง่ายๆสำหรับมาตูอุส นูเนสที่จะคว้าตัวมาร่วมทัพ ไม่ได้มีแค่ทีมเดียว พ่อแบร์นาโดยันบุญโยกสนลูกชายจริงแต่ไม่ได้มีแค่ทีมเดียว คุณพ่อของแบร์นาโด ซิลวายืนยันว่าบาร์เซโลนาให้ความสนใจลูกชายของเขาจริงและไม่ได้มีแค่ทีมจากสเปนเท่านั้นที่ต้องการลูกชายของเขาไปร่วมทีม แบร์นาโดตกเป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆในการเสริมทีมของชาบี้ เอร์นันเดสแต่ด้วยปัญหาทางการเงินที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาไม่สามารถคว้าตัวซิลวามาร่วมทีมได้สำเร็จก่อนเจ้าตัวจะตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมทัพเรือใบสีฟ้า เปาโล ซิลวาคุณพ่อของแบร์นาโดออกมาเผยว่าลูกชายของเขานั้นได้รับความสนใจจากปารีสแซงต์แชร์กแมงและทีมจากซาอุดิอาระเบียด้วยเช่นกันมีข้อเสนอและความสนใจจากทางซาอุเข้ามาในช่วงเดือนมิถุนายนโดยคุณพ่อกล่าวเอาไว้ นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอและความต้องการที่ใหญ่มากๆจากทางเปแอสเชรวมถึงความสนใจอย่างต่อเนื่องจากทางบาร์เซโลนามานานหลายปีที่พวกเขาต้องการตัวแบร์นาโดไปร่วมทีม แน่นอนว่าซิตี้ก็ต้องการเก็บเขาไว้กับทีมเช่นกันข้อเสนอได้ถูกร่างขึ้นและการตัดสินใจนั้นเกิดขึ้นตามความเป็นจริง ปัจจุบันซิลวาได้จรดปากกาต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปจนถึงปี 2026 และเชื่อว่าจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายของเขากับทีม หลังคุณพ่อเผยว่าเขาเป็นแฟนบอลเบนฟิก้าและต้องการกลับไปเล่นให้กับทีมรักของเขา แน่นอนว่าเขาเป็นแฟนบอลเบนฟิก้าและต้องการกลับไปเล่นที่นั่น 3 ปีหลังจากนี้หรือไม่ สำหรับผมดูเหมือนว่าการตัดสินใจขยายสัญญากับซิตี้ออกไปอีกปีนั้นเกี่ยวข้องกับการไปเบนฟิก้าเมื่อเขาอายุ 32 มันอาจเป็นไปได้ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงในความเป็นจริงผมไม่แปลกใจเลยถ้าเขาจะเตรียมการเพื่อเรื่องนั้น และนี่ก็เป็นคำบอกของคุณพ่อแบร์นาโด ซิลวา ที่ออกมายันเองว่าลูกชายนั้นเนื้อหอมขนาดไหน แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน